สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยเสี่ยวป้อ Channel นะครับ คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่งคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาพี่น้อง มา เบิ่งทางตัดใหม่พอแล้วครับ และผมก็ให้พี่น้อง ไปเบิ่งช่วง บ้าน ห้วยดอกไม้ครับ ที่เขาเฮ็ดสะพานเขาเอ็ดเขาคืบหน้าไปฮอดใส่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปกันครับ นะครับ จุดที่ผมจอดรถอยู่นี่นะครับ จะเป็นสงสัยจะเป็นวัดใหม่นะครับนี่ มันจะมีพระพุทธรูป ยืนอยู่นะครับ พุ่นแล้วครับ จนไปฮอดสะพานทางโค้ง โค้งขึ้น เดี๋ยวครับขี่รถไปเลยครับ ไปครับ นี่นะครับบรรยากาศข้างทางก็ จะเป็นสวนยางให้บ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเข้ามานี่จะ <coughs> เห็นรถ พวกข้าเจ้าเฮ็ดงาน โอ้อย่างแรงเลย ไปครับพี่น้องชมบรรยากาศสดๆไปแล้วกันเลยครับ นี่เขาเอารถขี่ขึ้นสะพานเลยครับ แต่ผมไม่ได้มาโดนแล้วครับไม่รู้ว่าเขาเจ้าจะให้เที่ยวบ่ครับหรือว่าไปไหนให้แต่รถก่อสร้างเขาเที่ยวบ่ครับหรือว่าไปไหนครับ นี่นะครับจะเป็น สะพานคู่ขนานครับ โอ้โหตอนนี้รถขึ้นต่างทางต่างระดับครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้านะ น่าจะไปได้ ได้แล้วฮะ การวางเสาไฟก็ แล้วนะครับต้นไฟนี่ครับเสาไฟ โอ้เหรอครับเราจะไปทางหน้าเฮาพุ่นเหรอครับ เห็นไหมครับ โอ้ยังบ่เคลื่อนไหวอีกอยู่ โอ้สวนทุเรียนครับนั่นโอ้ทุเรียนเป็นหมากแล้วเป็นดอกแล้ว เอาครับไปครับเดี๋ยวครับ นี่ครับ โอ้ตกหลุมกล้องก็อยากสั่นนะครับ กล้องบ่ค่อยได้มาตรฐานปานใดครับ ทุนน้อยครับ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปนะครับพี่น้อง เริ่มจากศูนย์นะครับ เรื่อยๆครับ นี่นะครับขี่เข้าไปเต๊ะครับขี่ไปเรื่อยๆ มันจะมีเห็นบ่ครับไกลๆพุ่นละครับ แต่เขาเอื้อนตามหลักกิโลผมก็บ่แน่ใจครับเพราะว่าเขาว่าหลักกิโลที่ สิบหลักกิโลที่สิบเอ็ดบ่ครับแต่ว่าผมบ่บ่บ่ค่อยมั่นใจครับเดี๋ยวข้อมูลจะ คลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมเป็นการเอื้อนส่วนตัวของผมเลยครับนี่จะเป็นจุดทางเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับ แต่ถนนที่ผมขี่มานี่จะเป็นถนนตัดใหม่นะครับ คือผมมีคนงาน โอ้รุ่นนี้คอยาวครับแมคโครคอยาวครับ เขาอ่านว่าอย่างวะเป็นภาษาอังกฤษ เฮ้ย ไม่ค่อยมั่นใจครับบ่อ่านดีกว่า นี่ครับ ที่คลิปก่อนๆนะครับผมว่าเขาหล่อยังหล่อยังเป็นแบบอันนี้แหละครับไม่รู้ว่าเขาเอื้อนยังครับอันนี้ ผมก็บ่ค่อยมั่นใจนะครับ ต้องขอโทษขออภัยในความรู้ที่แบบว่ายังบ่รู้ปานใดครับ แต่คนอยากอยากอยากเฮ็ดช่อง YouTube ครับ แต่คนเฮาก็ต้องเริ่มจาก ศูนย์นะครับ นี่แหละครับมันมันมีคลิปก่อนๆนะครับที่ผมให้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดบล็อกยังบล็อกอย่างนี้ นี่แหละครับผมผม นี่ครับ โอ้คนงานหลายครับ นะครับด้านนี้โอ้ไปต่อเรื่อยๆครับ นี่นะครับในชุดเฮาก็ขี่รถมาฮอดแล้วครับพี่น้อง นี่ จะเป็นเส้นทางเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับ เดี๋ยว นี่ครับรถกะ ที่ข้ามมาเนี่ยนะครับรถ เพราะว่านี่จะเป็น ทางดำนะครับ จะ ผมมั่นใจเหมือนกันครับว่า มันเป็น ถนนหมายเลขอย่างครับนี่ นี่ นี่น่าจะเป็น นี่น่าจะเป็นความสูงของ สะพานนะครับนี่ ห้าจุดห้า เมตรนี่มั้ง เดี๋ยวย่างอ้อมๆไปมั้งครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่รถน้ำครับ นี่ครับ ที่มาเมื่อนั้นนี่ครับ อันนี้เขาเขาล่อไว้นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวมาวันนี้เบิ่งแมคโครครับพี่น้อง นี่ครับเมื่อเบียร์คำมานั่งเบิ่งแมคโครนี่ นี่นะครับบริย่างอ้อมครับ ไม่อยากเข้าไปแบบใกล้ๆนะครับ พระเจ้าเห็นงานอยู่ครับมันอันตรายนะครับ โอ้โหเห็นเห็นว่าแมคโครนะ เอาเกิบไว้นอกอะเห็นว่า
อะไร
เกิบมันนะ
เขาเอ็นไปใส่หลายตัวครับ
เอาเขาบอกเข้าไปใน โอ้โห นี่ครับน้ำอย่างแรงนะครับพี่น้อง นี่ครับมามื้อนี้มาเบิ่งคนงานเขาเฮ็ดงานครับนี่ เขาเอาน้ำมาสีดอย่างนี้บ่ครับผมก็บ่บ่ได้บ่ได้เข้าไปถาม นี่นะครับแมคโครนะครับ น่าจะเป็นวันโว่ครับ หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นี่ครับผมเห็นว่า อันนี้ เป็นทรายนะครับหรือว่ามันยังนี่ วางใหญ่ไปเป็นแนวไปเลยครับคุณ ขึ้นไปเทิงมาแล้วครับ นี่ครับผมกับผมมั่นใจกัน นี่นะครับ ผมอยากมาเห็นตอนเขายกคานขึ้นนะครับ แต่เขายังไม่เห็นนะครับนี่ ผมว่ายังที่มาบ่เจอจังเลยครับน่าจะเขาจะวาง วางมาแต่ทางนั้นแหละครับ เป็นสั้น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 ขึ้นมา ขึ้นมาจอดทางนี้นะครับเนี่ย เพราะว่าดินมัน slope slope เป็นพักเป็นพักขึ้นนะครับ เดี๋ยวครับ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับให้พี่น้องได้เห็นนำกันเลยครับ เพราะผมก็บ่อยากมาดูปานใดนะครับมา ก็บ่อยาก อยากให้เห็นแบบเห็นภาพใหม่ๆครับบ่อยากให้เห็นภาพเก่าๆแบบที่ว่ามาแล้วก็ มานี่ก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่ครับนี่ ยังเห็นเป็นภาพเก่าๆผมอยากมาให้มีการเปลี่ยนแปลงแบบว่า มันเอ็ดเชื่อมต่อกันมัน นี่นะครับ อยู่ช่วงนี้จะเป็น ช่วงทางเข้าบ้านห้วยดอกไม้นะครับนี่เป็นทางตัดใหม่นะครับ เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ่งอีกครับเดี๋ยวพุ่นแล้วครับ ไปข้างหน้าผมหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับภาพ ตัวสะพานนี่แหละครับสะพานคู่ขนานครับ ขาเข้าขาออกครับไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ